สวัสดีครับช่องทายตามดาวนะครับ คลิปนี้จะมาเสนอลัคนามังกรนะฮะ เป็นการทำนายดาวจรของเดือนพฤศจิกายนนะครับและดาวที่สมผุดในท้องเนี่ยในกระดานเนี้ยสมผุดในวันที่1พฤศจิกายนเริ่มกันเลยครับ มังกรเนี่ยดาวประจำตัวท่านน่ะคือดาวเสาร์นะฮะอยู่ตรงเนี้ย มา2 ปีแล้ว นะฮะจะย้ายวันที่1มีนาปี66ไปที่ราศีกุมค่อยว่ากันแต่วันนี้อยู่ตรงเนี้ย เสาก็คือเสา แม้กระทั่งท่านเนี่ย เป็นเจ้าเรือนของท่านเนี่ย เสาเนี่ยอยู่ตรงไหนเนี่ย ก็จะมีอยู่อย่างหนึ่งที่เหมือนกันก็คือทายทุกข์ทายโศกให้ทายเสาคิดมากเครียดวิตกกังวล พอมาทับลักเนี่ย ถึงจะเป็นเกษตรตรงนี้บ้านเขาก็จริงแต่กฎเกณฑ์นี้ ไม่หายไป นะฮะ มังกรช่วงหลังๆเนี่ยเป็นปีมาแล้วเนี่ย แต่ไม่ได้ถึงขนาดว่าเครียดตลอดเวลานะอันนั้นเกินไปนะฮะ หลายๆครั้งบ่อยๆครั้งมักเกิดความเครียดวิตกกังวล นะเกี่ยวอะไรบางอย่างเพราะว่าเขาไม่ได้ไปทับเรือนนั้นเรือนนี้ก็ได้ว่าวิตกกังวลเรื่องนั้นเรื่องนี้ทับตนุทับตัวเอง หาเรื่องคิดได้บ่อยๆอ่ะเอาอย่างนี้ก็ได้หาเรื่องคิดบ่อยๆก็อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะครับ ทีนี้เสาอยู่ตรงเนี้ยก็ไม่ได้กุมใครไม่ได้เล็งใครอันนี้ ก็แล้วไปเขาอยู่ของเขา เฉยๆนะฮะ ยกเว้นใครมีอะไรมากุมมาเล็งอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งค่อยว่ากันนะฮะ พฤหัสเนี่ย เอาการเงินก่อนดีกว่า การเงินของท่านคือราศีกุมนะฮะเจ้าเรือนก็คือราหูนี่แหละ ทีนี้ราหูวันนี้เดี๋ยวนี้ไปสถิตในภพพันธุนะฮะ ราหูอยู่ตรงเนี้ย กัดเรียกว่าเงินไปบ้านพันธุนี่ก็แสดงว่าต้องมีการใช้จ่ายเกี่ยวกับพันธุและพันธุคือพ่อแม่ พี่น้อง ถิ่นอาศัยครอบครัว บ้านที่ดินรถยนต์ เกิดต้องเรียกว่าต้องมีเรื่องใช้เงินและเกี่ยวกับพันธุเพราะอะไรครับ เพราะพันธุคุณไปสู่อรินะฮะพันธุคุณเนี่ยไปสู่อริอริคือปัญหาอุปสรรคภาระหนี้สิน นะฮะในส่วนของปัญหาอุปสรรคพันธุไปอยู่ตรงนี้อาจแก้ไขอะไรปัญหาให้พ่อให้แม่อาจแก้ไขปัญหาให้พี่ให้น้องอาจแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับบ้านที่ดินรถยนต์ซ่อมบ้านซ่อมรถนี่คือการแก้ไขปัญหา นะฮะเพราะเขาอยู่ตรงนี้มีเกณฑ์ค่อนข้างจะเยอะนะในเดือน ตั้งแต่ตุลาแล้วด้วยซ้ำอังคารเนี่ย เดินราศีละ45วันเชียวนะ อังคารอยู่ตรงนี้อาจจะเรียกว่า อยู่นานหน่อยเพราะอะไรฮะเขาแทนที่จะเดินหน้าจากมิถุนไปกรกฎวันนี้ไม่ใช่ฮะ เดินจากพฤษภเข้ามิถุนเดินได้สักพักหนึ่งหยุด แล้วกำลังถอยหลังณวันนี้เดี๋ยวนี้อังคารกำลังถอยหลังจากมิถุนเข้าพฤษภนั่น นะฮะ อาจมีเกณฑ์ว่า ช่วงนี้ ต้องใช้เงินซ่อมบ้านซ่อมรถไหมอ่ะ นะฮะ หรือใช้จ่ายเกี่ยวกับครอบครัว พี่น้องพ่อแม่หรือ อริคือภาระหนี้สินก็ทายอรินะฮะ อาจมีภาระหนี้สินอะไรที่ต้องเกี่ยวกับบ้านกับรถไหมอ่ะหรือพี่น้องไปช่วยภาระหนี้สินอะไรเกี่ยวกับน้องไปช่วยภาระหนี้สินอะไรเกี่ยวกับพ่อแม่ไหม บ้านตัวเองรถตัวเอง มีภาระหนี้สินให้แก้ไหมมีเกณฑ์อย่างนั้นเพราะเงินอยู่ตรงนี้แล้วนะฮะเงินอยู่ตรงนี้แล้วราหูนี่อยู่ตั้งแต่ มีนาปี65ถึงตุลาปี66อยู่กันปีครึ่งเลยอ่ะนะฮะมีเกณฑ์ตรงนี้เกณฑ์ตรงนี้อยู่ตรงนี้ปีครึ่งใช่ว่าทั้งปีครึ่งจะเป็นอย่างนี้อาจจะมีบางช่วงที่เขาอยู่เนี่ยจะส่งผลที่เรียกว่า หนักกว่าเก่าอะไรอย่างนี้ประมาณนั้นนะฮะ เพราะว่าคนเราก็ต้องใช้จ่ายในครอบครัวเดี๋ยวบางคน บอกว่า ทุกวันนี้ใครๆก็ใช้จ่ายถูกผมไม่ได้ทายตรงนั้น นะฮะการที่อยู่ตรงนี้ เป็นการใช้จ่ายเป็นพิเศษมากขึ้นกว่าเก่า เป็นอะไรที่ว่าพิเศษกว่าเดิมอ่ะ ตรงนี้แหละไอ้เงินเนี่ยใช้มากกว่าเดิมเนี่ยในเรื่องของพันธุเป็นอย่างนั้นมากกว่านะที่ทายตรงนี้นะฮะ และวันที่16พฤศจิกายน อังคารเนี่ยจะยกไปที่พฤษภก็คือปุตตะ ปุตตะคือความยินดีอะไรใหม่ๆช่วงนี้อาจจะเสียเงินให้กับพันธุไงไปซื้อรถใหม่ไปซื้อบ้านใหม่ไหมอ่ะ นะฮะพอวันที่16พฤศจิกายนเกิดความยินดีในพันธุล่ะ เกิดความยินดีได้มาใหม่หรือเปล่าหรือ ซ่อมบ้านอยู่ไหมซ่อมรถอยู่ไหมพอวันที่16พฤศจิกายนนี้ ซ่อมเสร็จไงก็ยินดีที่จะได้บ้านใหม่รถใหม่เหมือนกันเพราะว่าการซ่อมก็เหมือนกับได้อะไรบางอย่างใหม่ๆในสิ่งนั้นมาไงบ้านใหม่ก็อาจจะได้ระเบียงมาใหม่อย่างเงี้ยประมาณเนี้ยนะฮะหรือ หลังคารั่วก็ไม่รั่วแล้วก็เหมือนกับได้อะไรใหม่ๆเหมือนกันนะฮะเพราะอังคารจะอยู่ในราศีพฤษภวันที่16พฤศจิกายนเป็นต้นไปยันสิ้นปีเลยอ่ะ อยู่ยันถึงสิ้นปี665เลยล่ะ นะแสดงว่ากลางเดือนพฤศจิกาเนี่ย มีความยินดีอะไรเกี่ยวกับพันธุนะฮะเมื่อเราใช้เงินเกี่ยวกับพันธุเพื่อแก้ปัญหาอะไรบางอย่างก็จะมีความยินดีในสิ่งนั้นๆก็แสดงว่าน่าจะประสบความสำเร็จในการกระทำครั้งนี้แหละนะฮะ ทีนี้ อังคารเนี่ยเล็งกับดาวเกตเกตเนี่ยเป็นดาวที่เรียกว่า มาดีฉันดีด้วยมาร้ายฉันร้ายด้วยเกตอยู่ที่ธนูธนูคือเรือน12เบื้องหลัง ซ่อนเร้น ต่างถิ่นแดนไกลความเสียหายอาจจะ เล็งกับดาวเกตเนี่ยพันธุเกิดความเสียหายขึ้นนะเพราะว่าพันธุก็อยู่อริอยู่แล้ว เล็งกับเกตที่อยู่ธนูอีก นะ ถ้าเสียหายก็เสียหายอาจจะ มากขึ้นกว่าเดิมไหมอ่ะเพราะว่าเกตก็เขาเหมือนกับดาวยกกำลังอะครับ นะฮะเหมือนกับดาวยกกำลังอะนะฮะ อาจจะเรียกว่า มากขึ้นกว่าเก่าไหม ที่เสียหายอ่ะแต่อย่างไรเสียคุณได้ใช้เงินไปแก้ไขแล้ว พอวันที่16พฤษภาคมพฤศจิกายนนะฮะ16พฤศจิกายน พันธุตกปุตตะ นะฮะมีอะไรดีๆใหม่ๆที่เกี่ยวกับพันธุมาให้เจ้าชะตานะเมื่อแก้ไขแล้วก็เกิดความยินดีขึ้นก็แสดงว่าสำเร็จดูแล้วสำเร็จแน่ๆนะฮะ ทีนี้เกตมาดันลัคนาอยู่เนี่ย นะเกตเนี่ยเป็นดาวที่เรียกว่า ดาวศาสนาก็ว่าได้ นะเกตมันดันอยู่ข้างหลังเนี่ยอยากจะไปวัดไปไหว้พระไหมอ่ะเกิดรู้สึกว่าไม่ค่อยได้เข้าวัดหรอกแต่ช่วงนี้ฉันอยากเข้าวัดจังฉันอยากไปไหว้พระจังอาจเป็นอย่างนั้นก็ได้เพราะเกตก็เป็นอย่างนี้นะเกตยังอาจจะเป็นวัตถุมงคลยังได้เลยเกตเนี่ย นะพระเกตเนี่ยเป็นวัตถุมงคลยังได้เลยนะอาจจะ ลึกๆคิดไว้ สนใจอยากเช่าพระอะไรอยู่ประมาณนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้ เพราะเกตอยู่อย่างเงี้ยก็ไม่แน่ครับก็ไม่แน่ตรงนี้ไม่ตี 100% นะฮะไม่ได้ตี 100% อะไรตรงนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูอาทิตย์ พุธศุกร์กันบ้าง ที่ตุลเนี่ยสำหรับ มังกรเนี่ยตุลคือเรือนการงานตุลคือกรรมะตุลคือการกระทำนะฮะอันดับแรกเลยราศีสิงห์ก็คือมาจากภพที่8มรณะ มาการงานนะ มีการกระทำอะไรเรื่องเก่าๆที่ค้างคาไว้ไหม มีการกระทำอะไรเรื่องของมรดกค้างเอาไว้ไหม มีการกระทำอะไรที่เกี่ยวกับทางไกลเข้ามาในช่วงนี้ไหมนี่เนี่ยนะฮะ ก็บอกทุกคลิปอะ แต่ละคนหนึ่งคนก็หนึ่งเรื่องนะฮะ10 คนก็10 เรื่องนะครับ100 คนก็100 เรื่อง นะฮะจะให้ทุกคน เป็นเหมือนกันหมด ในราศี มังกรไม่ได้นะ แต่ จะให้ทุกคนเหมือนกันหมดไม่ได้แต่อย่างไรก็จะมีแนวทางเป็นอย่างนี้แหละ นะฮะ อยู่ในหัวข้อนี้แหละอยู่ในเรื่องแบบนี้แหละแต่ ลักษณะมันจะแตกต่างกันออกไป นะฮะ แต่พอมาดูแล้วโอ้มันอยู่ในหมวดหมู่ของพันธุมีปัญหาใช้เงินไปแก้ไขพันธุนี่ตีความได้เยอะมากเลยนะ โรงเรือนโรงงานออฟฟิศเนี่ย นี่แค่เบื้องต้น อุปกรณ์อะไรที่อยู่ในบ้าน นั่นก็พันธุนะฮะตู้เย็นเสียในช่วงนี้ ทีวีเสียช่วงนี้คอมเสียช่วงนี้ นั่นเป็นพันธุด้วยใช้เงินแก้ไขบางคนเนี่ยผมทายบ้านทายรถมันทายใหญ่ไปก็มีบางคนเนี่ย โทรศัพท์มือถือเสีย มันของอยู่ในตัวเราไงไม่ของนอกบ้านนะของอยู่เราอยู่ในบ้านของนี่ก็คือของในบ้านของในพันธุเหมือนกัน โทรศัพท์เสีย ซื้อเครื่องใหม่จ่ายเงินไปซื้อเครื่องใหม่ เห็นไหม พันธุกว้างขวางทุกเรือนกว้างขวางกว่าที่เราคิดมีรายละเอียดเยอะแยะแต่มันอยู่ในหัวข้อนี้แหละ มันอยู่ในหัวข้อนี้แหละนะฮะอ่ะอาทิตย์ต่อ ช่วงนี้มีการกระทำอะไรที่เกี่ยวกับมรดก เกี่ยวกับการกระทำอะไร เรื่องเก่าๆที่ทำค้างไว้ช่วงนี้มาทำไหม อาจจะเป็นสัมพันธ์อาทิตย์ไปอังคารก็ได้ตรงที่ว่า หมายถึงว่าสมมติอ่ะเมื่อกี้ยกเรื่องของ พันธุเสียหาย บ้านรั่วมาหลายวันแล้วรั่วมาหลายเดือนแล้วยังไม่พร้อมช่วงนี้อาจจะเงินพร้อมทำซะช่วงนี้เนี่ยเขามาให้กระทำพอดีประมาณนี้นะฮะ ทีนี้ดาวพุธนะพุธมาจากกันก่อนก็ได้ใกล้ๆกัน สุภะ มากัมมะ นะฮะสุภะคือต่างถิ่นแดนไกลก็ได้นะ ฮะการศึกษาต่างประเทศยังได้เลยสุภะนะฮะมีการกระทำอะไรที่จะไปติดต่อทางไกลเพื่อไปศึกษาต่อต่างประเทศ ช่วงนี้ได้ เนี่ยดาวเขาก็มาแล้ว คันลองชีวิตความสำเร็จ มีความสำเร็จมาทับการงานทำอะไรช่วงนี้ประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานไหมมีเกิดขึ้นได้ครับ นะ พุธยังมาจากมิถุนอีกด้วย นะอริ มาการงาน อย่างที่บอกอะอริปัญหาอุปสรรคภาระหนี้สิน ทีนี้ยืนยันเลยว่าพุธอยู่ตรงเนี้ยอังคารอยู่ตรงเนี้ยพุธอยู่ตรงเนี้ย เป็นช่วงที่ต้องทำแล้วล่ะ เป็นช่วงที่ต้องทำตั้งแต่ ปลายเดือนตุลา ถึงกลางเดือนพฤศจิกาเนี่ยหรือบางทีเต็มเดือนพฤศจิกาด้วย น่าจะเป็นช่วงที่คุณต้องทำแล้วล่ะ คุณต้องทำแล้วล่ะอะไรที่เสียหายเกี่ยวพันธุเนี่ยคุณต้องทำแล้วล่ะ นะฮะคุณต้องทำแล้วล่ะนะฮะ ทีนี้มาดูดาวศุกร์กัน นะฮะ ศุกร์นี่มาจากอะไรฮะศุกร์ก็เจ้าเรือนเขาอยู่เนี้ย นะฮะ กัมมะเป็นเกษตร เกษตรคือทายว่าแน่ๆไหมแน่ๆแสดงว่า ทำแน่ๆในช่วงนี้ ทำแน่ๆในช่วงนี้ พุธก็อยู่ตรงนี้นะอันนี้เขาก็ยืนยันให้แล้วนะฮะ ในส่วนของอาลีก็มาอยู่ตรงนี้ช่วงนี้ทำอะไรช่วงนี้แก้ปัญหาแน่ๆล่ะ ช่วงนี้แก้ปัญหาเรื่องเนี้ยพันธุเนี่ยแก้แน่ๆช่วงนี้นะฮะแก้แน่ๆเลยนะครับผมนะฮะ จะเป็นอย่างนี้ประมาณนี้ พุธศุกร์ยังมาจากพฤษภด้วย นะฮะพฤษภคือปุตตะ ปุตตะมากัมมะนะฮะปุตตะมากัมมะปุตตะบุตรบริวารความรักใหม่ๆ การลงทุนใหม่ๆ บางทีมีการลงทุนอะไรใหม่ๆในช่วงนี้ เนี่ยพระศุกร์เนี่ยการลงทุนใหม่ๆมากัมมะ มีการทำงาน มีการลงทุนอะไรใหม่ๆไหม นะฮะเกิดความสำเร็จด้วยเหมือนกัน มาจากทางไกลด้วย ลงทุนอะไรใหม่ๆร่วมกับทางไกลไหมช่วงนี้นี่ดาวศุกร์นี่เป็นอย่างนี้ทายได้อย่างนั้นนะครับนะฮะเป็นอย่างนี้ได้นะครับนะฮะคุณอาจจะลงทุนอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับพันธุ ลงทุนอะไรใหม่ๆในช่วงนี้เป็นการลงทุนที่มาจากทางไกลด้วยประสบความสำเร็จไหมประสบความสำเร็จอยู่เหมือนกัน นะเพราะพระพุทธเขาก็มายืนยันให้แล้วนะ ทีนี้อังคารยังมาจากพิจิกด้วยอังคาร ลาภผล ลาภะไปไหนฮะลาภะไปอริลาภผลมีการติดขัดอะไรบางอย่างในช่วงนี้ นะลาภผลมีการติดขัดอะไรบางอย่างในช่วงนี้ทำให้คุณต้องมาแก้ไขในช่วงนี้เกี่ยวกับลาภผลที่ติดขัด เป็นอย่างนี้ได้เหมือนกัน ดาวแต่ละดวง บอกอะไรได้หลายอย่าง ไม่อย่างนั้น ดาวแค่10ดวงทำไมทายชีวิตคนได้ทั้งชีวิตล่ะ นะฮะยังตีความได้มากมายคุยกันได้เป็นวันเลยอะดาวเนี่ยถ้าเอาจริงๆนะฮะเรื่องนั้นอ้าวเรื่องนี้ทายดาวนี้เรื่องนี้ทายดาวนี้นะฮะโยงกันไปโยงกันมาเป็นเรื่องนู้นเป็นเรื่องนี้นะฮะทำมุมนู้นทำมุมนี้ไปกันเรื่อยๆเป็นอย่างนี้นะฮะเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้เป็นการทำนายดาวจรแบบคร่าวๆพระรหัส คือสหัชชะนะฮะสหัชชะเป็นเกษตร สหัชชะเป็นเกษตรไม่กุมใครไม่เล็งใครนะฮะเขาก็อยู่ของเขาอย่างนั้นแหละเหมือนกับพระเสาร์อะไม่กุมใครไม่เล็งใครเขาก็อยู่เขาอย่างนั้นแหละนะฮะถ้าลองพระเสาร์ตรงนี้อ้าวพระเสาร์ราศีมังกรพระเสาร์เป็นเกษตรเย่ดีดีครับ โทษนะฮะ แถวนี้มีดาวศุกร์สักองค์นะ <laughs> นะฮะแถวนี้มีดาวศุกร์สักองค์ดูบ้างสิครับนะฮะ ทายอะไรฮะถ้าดาวศุกร์อยู่ตรงนี้ เสาร์กับศุกร์เป็นเสี้ยนศัตรู ขัดลาภขัดผล การงานในช่วงเป็นปีที่ผ่านมาแล้วด้วยซ้ำไป งานติดติดขัดขัดอยู่นั่นแหละเห็นไหม นะฮะนั่นแหละเนี่ยผมทายดาวจร ผมทายดาวจรนะฮะพอทายดาวจร ไม่มีทักษะจับ ก็ทายอย่างเงี้ยถ้ามีทักษะจับมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง นะพอมีเรียกว่าดาวเดิมอย่างนี้เห็นไหมที่ผมบอกว่าลองมีดาวศุกร์อยู่ตรงนี้สิเห็นป่ะขัดลาภขัดผลเกี่ยวกับการงานเกี่ยวกับลาภผลขัดลาภขัดผลจังในช่วงนี้นะฮะจะได้ไม่ได้ซะอย่างนั้นน่ะเห็นไหมประมาณนี้ ดาวเดิม ทำให้การทำนายเปลี่ยนไปทักษะที่มาใช้ทำให้การทำนายเปลี่ยนไปนะฮะมันจะเป็นอยู่อย่างนี้นะครับผมอันนี้เป็นดาวจรล้วนๆไม่มีทักษะ ไม่มีดาวเดิมมานะฮะคำทำนายก็จะออกเป็นอย่างเงี้ย แต่บางคนบอกเอ้ยทำไมแม่นจังเพราะว่าดาวเดิมไม่ไปสัมพันธ์ร้าย กับดาวจรเหตุการณ์ก็จะเป็นอยู่ประมาณนี้แหละนะแต่ถ้ามีดาวเดิมไปขัด ดาวจร ความหมายก็จะเปลี่ยนไปแต่ไม่ใช่เปลี่ยนไปเป็นเรื่องอื่นนะ เปลี่ยนเรื่องนี้ให้เป็นอีกแบบดีร้ายบางทีเรื่องนี้แหละดีแน่ๆเลยเรื่องนี้แหละให้ทายร้ายเสีย ทักษะก็เหมือนกัน ทายอยู่ดีๆเนี่ยแหละทายอยู่ดีๆเนี่ยแหละ นะฮะ พอทายอยู่ดีๆทักษะลงตุ้ม เปลี่ยนไปทายร้ายทักษะลงเป็นการเป็นสีลงทายดี ลองยกตัวอย่างเล่นๆกันดูก็ได้ลองยกตัวอย่างเล่นๆกันดูก็ได้นะฮะเช่น อังคาร นะอังคารเป็นกาลีดูก็ได้ อังคารมาจากพันธุพันธุเป็นกาลีไปสู่อริ หนักละทีนี้หนักตรงไหนครับตัวเองเป็นพันธุแล้วไปตกอริให้หนักกว่าเดิมปัญหาที่มีอยู่ใหญ่หลวงกว่าเดิมเหลือเกิน เกตก็เล็งนะ ทั้งที่กำเนิดจากเรื่องเล็กๆบานปลายเป็นเรื่องใหญ่โตมโหระทึกเลย เกตก็เล็ง ตัวเองก็เป็นกาลีไปลงภพอริเป็นสี อังคารเป็นสีสีคือสิริมงคล พันธุเป็นสีดีงามไงพันธุดีงามไปตกอริมีปัญหาไหมมีต้องมีฮะแต่ปัญหาเนี้ยแก้ง่ายได้ แก้แบบง่ายได้เหลือเกิน บางทีโอ้โห เรื่องราวมันก็ไม่เล็กนะทำไมมันแก้ง่ายมันผ่านง่ายจังอ่ะเหลือเชื่อเลยนี่ไงสีไงเล็งกับพระเกศพอพระเกศเจอสี ยอมสิฉันดีด้วยคนฉันดีด้วยคนส่งผลดีให้กับอังคารมากขึ้นกว่าเก่า เนี่ยประมาณเนี้ยนะฮะ จะให้ทุกคนราศี มังกรในโลกนี้เหมือนกันหมดไม่ได้ แต่มันจะอยู่ในหัวข้อนี้แหละ มันจะอยู่ในหัวข้อนี้แหละนะฮะ บางคนก็ดีเพราะว่า ทักษะเข้ามาดี บางคนดีเพราะดาวเดิมเขาให้คุณกันอยู่ นะฮะมันจะแตกต่างกันไปนะบอกก่อนนะฮะมันจะให้เหมือนกันหมดไม่ได้ยังไงก็ไม่ได้นะครับผม และทีนี้ นิดนึงราหูอยู่ตรงเนี้ย เลงใครเลงอาทิตย์เลงพุธนะฮะเลงศุกร์อีก เลงอาทิตย์ก่อน พอเลงอาทิตย์เป็นยังไง ราหู มาเล็งอาทิตย์ อาทิตย์คือแสงอาทิตย์นี่คือโลก เราก็ได้แสงสว่างจากอาทิตย์นะเราก็ได้แสงสว่างจากอาทิตย์ พอได้แสงสว่างจากอาทิตย์ ช่วงนี้เขาเล็งกันอยู่นี่คือเงาดำ นะฮะแสดงว่าเงาดำอ่ะมันใกล้แล้ว พอวันที่25เดือน ตุลาคมพระจันทร์อยู่ตรงนี้ ปึ้ง แสงอาทิตย์ที่ส่องถึงโลกจันทร์มาขวางเสีย นะฮะเงาของจันทร์ก็เลยบังโลกเรายืนอยู่บนโลกก็มองเห็นดวงอาทิตย์ไม่เห็นเพราะอะไรดวงจันทร์บังหมายถึงอะไร หมายถึงอาทิตย์ดับทาง คือเรื่องจริงก็ดับอะทางโหราศาสตร์ก็ทายว่าดับ อาทิตย์ดับเป็นยังไงล่ะมรณะดับ มรณะดับถ้าสมมติว่าเรื่องเก่าๆกำลังให้ร้ายอยู่เรื่องนั้นก็หยุดให้ร้ายชั่วครู่ นะถ้าเรื่องเก่าๆที่ทำแล้วมันกำลังจะดีเนี่ย มันก็จะหยุดความดีงามชั่วครู่ประมาณนี้นะฮะ และทีนี้ราหูเนี่ย เล็งใครฮะเล็งพุธ นะพุธมาจากอะไรฮะพุธมาจาก สุภะ ความสำเร็จ นะ ความสำเร็จด้านการงานการกระทำด้านการงานช่วงนี้ทำงานระวังมีปากเสียงทะเลาะอะไรกัน นะในกับเพื่อนร่วมงานเนี่ยกับเพื่อนร่วมงานเนี่ยกับหุ้นส่วนอะไรเนี่ยระวังมีปากเสียงกันนะครับ นะฮะระวังมีปากเสียงกัน ราหูมาเจอศุกร์นะฮะ คู่เนี้ย ถ้าดีอ่ะ ให้โชคเขาเรียกว่าโชคดีมากๆเลยนะราหูศุกร์เนี่ยสำคัญนะ โชคดีโชคร้ายเนี่ยราหูศุกร์เลยนะฮะแต่ถ้า พระศุกร์ร้ายขึ้นมาราหูร้ายขึ้นมาเนี่ย ระวังจะโดนหลอกลวงเรื่องงานครับในช่วง20ตุลาถึง15พฤศจิกายนเนี้ยหรืออาจจะก่อน20ตุลานิดนึงหลัง15พฤศจิกานิดนึงก็ได้จะไปตีเส้นวันที่ก็ยากแถวแถวนั้นแหละเอาเป็นว่าแถวแถวนั้นแหละระวังอย่างนี้นะครับระวังอย่างนี้ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆต่อไปครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับผม